ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หา ไม่เด่นไม่ดัง ทำไมหันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริโย นำสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ค่ะ เสียงปรบมือให้สอสุพรรณโชว์หน่อยจ้า สวัสดีอาจารย์นะคะทุกท่านเลยสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะโดยพ่อแขกนะคะสอสุพรรณโชว์แล้วก็แม่หนิงนะคะแล้วก็อาจารย์นักดนตรีทุกท่านเลยนะคะค่ะเราคู่กันทีไรนะคะอาจารย์ขาเราก็จะมีรอยยิ้มเสมอนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างจ้าพ่อแม่สบายดีไหมจ้า สบายดีนะคะวันนี้ฝนไม่ตกด้วยอากาศดีดีนะคะหนูรู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งนะคะที่ได้มา ร้องเพลงนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะหนูมากี่ครั้งก็ยังได้รับ การต้อนรับที่ดีนะคะทุกครั้งเลยนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง ชาวสุพรรณบุรีนะคะ คือบุคคลที่น่ารักที่สุดนะคะเสียงปรบมือให้พ่อแม่ชาวสุพรรณบุรีหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะหนูขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดนึงนะคะหนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ แม่ๆอาจจะแปลกตาเห็นไหมคะเนี่ยหนูใส่สูทสีแดงเห็นไหมคะ อันนี้สูทโรงเรียนนะคะสูทโรงเรียนหนูออกงานหนูก็เลย อยากใส่สูทแดงบ้างนะคะอยากใส่สูทโรงเรียนบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหนูไปรับรางวัลนะคะเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะที่กรุงเทพนะคะ หนูก็ใส่สูทโรงเรียนไปรับรางวัลมานะคะ ก็พ่อแม่จะไม่ตบมือเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยเหรอจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ จริงๆ หนูขอพูดถึงโรงเรียนนิดนึงนะคะ โรงเรียนหนูเนี่ยมีวงดนตรีนะคะ วงดนตรี ดาวรุ่งลูกทุ่งกาญจนานะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เร็วๆนี้จะมีผลงานให้ชมนะคะ และโรงเรียนหนูก็มีทั้ง ภาษาต่างประเทศนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยหลายภาษานะคะ แล้วก็สนับสนุนวิทย์คณิตนะคะ มีทุกสาขาเลยนะคะ นักเรียนโรงเรียนเรานะคะ 4,400 คนนะคะ ทุกวันนี้หนูกินข้าวหนูต้องไปแอบตามซอกค่ะ <laughs> ไม่มีที่จะอยู่กันแล้ว โรงอาหารนี่เต็มไปหมด วันนี้ดีใจค่ะ ดีใจจริงๆนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มาสุพรรณบุรีครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆจากหนูอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะเดี๋ยวเดินไปหาใกล้ๆเลยดีไหมจ๊ะ โอเคจ้ะ เกือบกระโดดแล้วนะคะ มองไม่เห็น หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ ใจฉัน เสียงเพลงที่ ครวญชวนใจ วันฝากรำพันถึงเพชรบุรี คบกัน ปีกลาง ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่ นี้ แล้วยายไม่ มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น ขอบคุณค่ะ มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่ว่า เว้น ขอบคุณค่ะ ถึงมีสร้อยทอง200 เส้นก็ไม่เห็นวังเรียงเคียงชม ขอบคุณค่ะ แล้วใคร ลืมใจ ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม ขอบคุณค่ะ น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคมสุดระทมแสนทรมาน โอ้นาฬิกา ใส่เลยเหรอคะ มืออย่าสั่น มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า ขอบคุณค่ะ ทอบุญลูกมี เพียงต้นยา วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตา ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอบคุณค่ะ ขอ ถามสักคำยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง ไง มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ